สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะกลับมาพบกับคุณครูเมษาพาเรียนกับเกมทายคำศัพท์ภาษาอังกฤษค่ะ วันนี้เราจะมาทายกันในหมวด Family นะคะ มีทั้งหมด 10 คำ จะมีคำว่าอะไรนั้น พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปลองเล่นกันดูค่ะ ข้อ 1 ภาพใดตรงกับคำว่า baby เฉลยนะคะ ภาพ C ค่ะ ข้อ 2 ภาพใดตรงกับคำว่า grandpa เฉลยนะคะ ข้อ A ค่ะ ข้อ 3 ภาพใดตรงกับคำว่า mother เฉลยนะคะ ข้อ B ค่ะ ข้อ 4 ภาพใดตรงกับคำว่า father เฉลยนะคะ ข้อ C ค่ะ ข้อ 5 ภาพใดตรงกับคำว่า twin เฉลยนะคะ ข้อ A ค่ะ ข้อ 6 ภาพใดตรงกับคำว่า uncle เฉลยนะคะ ข้อ C ค่ะ ข้อ 7 ภาพใดตรงกับคำว่า sister เฉลยนะคะ ข้อ B ค่ะ ข้อ 8 ภาพใดตรงกับคำว่า aunt เฉลยนะคะ ข้อ A ค่ะ ข้อ 9 ภาพใดตรงกับคำว่า brother เฉลยนะคะ ข้อ A ค่ะ ข้อ 10 ภาพใดตรงกับคำว่า grandma เฉลยนะคะ ข้อ B ค่ะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เกมทายคำศัพท์วันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้ครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ